บ เปิดรับสมัครเร็วๆนี้ครับไม่เกิน 3-5 วันไม่เกิน 3 วันนับจากนี้เป็นต้นไปเริ่มรับสมัครแล้ว เต็มก่อนหยุดก่อนนะครับ Limited Edition ทุกคนแล้ว นะฮะ <coughs> ซีซั่นแรกอยากได้เพียงแค่ ใจคิดแค่ 7-80 คนนะครับ ซีซั่นแรกนะครับ <coughs> จากช่วงสงกรานต์โอ้ยไม่เอาครับช้าไป ซ้ำประเทศได้ครับ ซ้ำประเทศได้นะครับ <coughs> ซ้ำประเทศได้ ซ้ำประเทศได้ครับ เราเน้นคนที่มีประสบการณ์เราไม่ได้เน้นเป็นประเทศ Yeah เราเน้นคนที่มีประสบการณ์ <coughs> เราไม่ได้เน้นประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เตรียมตัวจัดเลย <coughs> จัดเลยนะฮะ ทุกคนลาตินเพียบเตรียมมากันแล้ว พี่ฝ้ายมาไหมเดี๋ยวถามให้ <coughs> ลาตินฮือฮามากบอกเลยศึกลาตินแน่นอนใหญ่หลวงนะ ได้ข่าวว่าเวเนจะมากันเป็นแผง จริงนะ เร็วเร็วเร็ว <coughs> สนุกแน่นอนนะครับบอกเลย เห็นกันชัดๆเลยว่าใครจะเข้าใครจะตก เน้นสนุกกินเที่ยวดื่มใช่ถูกต้อง <coughs> แต่ว่า ก็เน้น performance ด้วยนะทุกคนเร็วๆนะ ปลายทางก็ได้กรอกให้จบครับ <coughs> เอาเปลี่ยนราคาเลยนะทุกคน ไหนใครตื่นเต้นกับ All Star บ้างเร็ว ใครตื่นเต้นบ้างเร็ว รับตั้งแต่อายุ 20 ถึง 40 โสดได้แต่งงานได้มีลูกได้มีหลานได้ transgender ได้ <coughs> transgender มีคำไม่มีคำว่า Miss มีคำว่ามิสเตอร์ก็ได้ <coughs> ฟิล์มก็มาได้ถ้าอายุไม่ถึง40ถึงยังล่ะ ฟิล์มชนะแล้ว ไม่ได้ฟิล์มเป็น Miss <coughs> ฟิล์มเป็นตำแหน่งผู้ชนะสูงสุดแล้วของอินเตอร์ ไปเร็วเร็ว เร็ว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  มามามา <coughs> โยชิมาได้ All Star ที่นี่จะเป็นศูนย์รวมของ star ที่เคยผ่านเวทีระดับนานาชาติมาแล้ว แต่ยังไม่ได้มงใหญ่ของเวทีที่ไปประกวดมาโอเค เฮ้ยทุกคนเร็ว